เด็ก หกสิบเจ็ด ที่กำลังรอลงทะเบียน MyTCAS หรือ tcas หกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานี้นะคะ วันนี้เราขอแบ่งเป็น สอง ทีมแล้วกันให้น้องๆได้ดูว่า เอ้ย ฉันอยู่ในทีมไหนแล้วฉันต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ทีมแรกค่ะคือทีมรีบ ถามว่าทำไมพี่ถึงใช้คำว่าทีมรีบ วันที่ ยี่สิบแปด พอทปอเปิดระบบให้น้องๆลงทะเบียน น้องรีบเข้าไปตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ในการเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆ ตั้งรหัสพงรหัสผ่านนะคะ เช็คข้อมูลของน้องที่โรงเรียนในการส่งข้อมูลต่างๆ เข้าระบบเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกต้องให้อัปโหลดข้อมูลต่างๆ เข้าไปแก้ไขรวมถึงการอัปโหลดรูปถ่ายนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่างๆ พี่ทำเป็นคลิปวิดีโอแยกไว้ให้แล้วกดโปรไฟล์แล้วก็ไปดูในคลิปต่างๆ ได้นะคะ ที่ทำคลิปไว้ให้ คราวนี้ถ้าน้องสายรีบเนี่ยจะสบายวันสมัครสอบ เนื่องจากพอวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะลงทะเบียนเสร็จ ยี่สิบเก้า ค่ะวันรุ่งขึ้นจะเปิดระบบให้สมัครสอบในสนามสอบที่ หนึ่ง ก็คือ ที แก ที แพท ต่อเลย เพราะฉะนั้นน้องจะไม่ต้องกังวลแล้วว่าการลงทะเบียนของน้องจะเสร็จสมบูรณ์ใช้เวลาขนาดไหนนะคะซึ่งจริงๆการลงทะเบียนไม่ได้นานขนาดนั้น น้องจะชิลตอนสมัครสอบโอเคไหมแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพี่คะ ยี่สิบแปด หนูไม่ว่างเลยค่ะ หนูยังอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ติดภารกิจ หนูสมัครลงทะเบียนนะคะ แล้วก็สมัครสอบต่อเลยได้ไหม อันนี้จะอยู่ในสายทีมชิลค่ะ ทีมชิลของพี่คืออะไร น้องต้องเข้าไปลงทะเบียนนะคะ เป็นสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนโอเคไหมเป็นสมาชิกให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้น น้องถึงจะสามารถสมัครสอบได้ ซึ่งมันสามารถทำต่อเนื่องกันไปได้นะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนเป็นสายชิลนะ สมัครลงทะเบียนเสร็จให้เรียบร้อย แล้วก็กดสมัครสอบต่อเลยนะคะ ในสนามสอบที่ หนึ่ง เราเปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน ไม่ว่าจะสายรีบหรือสายชิลนะคะสองทีมนี้เนี่ยน้องต้องทำทุกอย่างให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ ห้า พฤศจิกายนแค่นั้นเอง เพราะถ้าเกิดน้องลงทะเบียนและสมัครสอบไม่ทัน ไม่มีคะแนนในสนามสอบที่ หนึ่ง น้องจะรู้ตัวเองเลยค่ะว่า น้องต้องเลือกคณะสาขาในรอบ admission ที่ใช้แค่รูปแบบเกณฑ์ของคะแนน A level อย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นโอกาสพลาดมากๆ ถ้าน้องไม่วางแผนในการสมัครลงทะเบียนและสมัครสอบให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนวันที่เขากำหนดนะคะ